โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EarthZah ST นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Bleach Brave Souls นะครับผม ก็วันนี้นะมารีวิวตัวละครอีกหนึ่งตัวละครนะครับ จากตู้สงครามเลือดพันปีนะครับ ล่าสุดเลยก็คือเค็นเซนะครับ หรือว่ามุกุรุมะเค็นเซนั่นเองเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูความสามารถกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับเค็นเซนะครับในร่างสงครามเลือดพันปีร่างนี้นะครับ เคนเซนะครับอยู่สังกัดของหัวหน้าหน่วยแล้วก็ฮอลโลนะครับ ส่วนเขาเนี่ยจะเป็นตัวละครสีม่วงเนาะนะครับผมแล้วก็ killer นะครับจะเป็นสังหารฮอลโลนะครับ ถ้าไม่ตายนะครับผมทำให้ศัตรู ติดสถานะอ่อนแรงเนาะอืม นะครับอ่อนแรง แล้วก็ผมได้มาแค่ตัวเดียวนะครับ ก็ เบิกเนตรช่องแรกเนี่ยจะเป็น เอ ที เค นะครับเพราะว่าเขาเด่งในเรื่องของพลังโจมตีนะครับ ส่วนนะครับโซนะครับหรือว่าลิงก์เนี่ยคือลดความเสียหายที่ได้รับ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูที่ท่าโจมตีเนาะท่าโจมตีเนี่ยเป็นตัวละครโจมตีสีแดงนะครับ หรือว่าตัวตีระยะใกล้นะครับ ส่วนตีธรรมดานะครับ แล้วก็ skill อื่นเนี่ยเกือบทั้งหมดนะครับ ตีแล้วจะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะอ่อนแรงนะครับ แต่จะมี skill ที่สองนะครับ เป็น skill super boost นะครับ ไว้ boost เพื่อนร่วมทีมอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ดีนะครับตัวนี้เนาะ passive นะครับ มีหลบฉุกเฉินบวกหนึ่งนะครับ ยกเลิกการศัตรูแล้วก็ลดความเสียหายนะครับ Hollow ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเราโดน Hollow ตีเนาะ ก็ damage ที่เราได้รับจะลดลงนี่เองเนาะ ต่อมา ability นะครับ จะมีเพิ่มความเสียหายนะครับ ถ้าโจมตีปกติ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดความเสียหายที่ได้รับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดเวลาติดสถานะติดพิษหรือว่าพวกบ่อพิษอะไรเงี้ยนะครับ จะไม่ติดสถานะพิษนั่นเองนะครับ เคนเซเนาะ ต่อมานะครับเป็นอ่า skill ช่วยในเรื่องของปาร์ตี้แล้วก็ทีมนะครับ ตรงนี้ก็คือเขาจะเพิ่มอ่า damage นะครับสำหรับการโจมตีปกตินะครับ ให้กับ อ่าเพื่อนร่วมทีมที่อยู่ในสังกัดของ อ่าหัวหน้าหน่วยนะครับผม ต่อมานะครับจะมี Fury นะครับหรือว่าฮิตการโจมตีปกติบวกหนึ่ง นะครับในสำหรับอ่า quest ทั่วไปนะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็นตีกิลเนี่ย จะได้เป็นบวกสองนะครับสำหรับฮิตโจมตีปกติ เพิ่มขอบเขตการโจมตีปกติทำให้การโจมตีปกติเนี่ยมีระยะที่กว้างขึ้นแล้วก็ไกลขึ้นนะครับผม นะครับต่อมาจะเพิ่ม damage สำหรับอ่าการตีระยะใกล้นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดเราไปตีในกิลเนี่ย นะครับผมจะบวกเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ skill ที่สองนะครับก็คือถ้ายืดเวลาเนี่ยจะ เพิ่มขึ้นนะครับจะนานขึ้นนั่นเองเนาะสำหรับ skill ที่สองมี super armor นะครับโดนตีเนี่ยเราไม่ล้มแล้วก็ไม่ชะงักด้วยนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของเพิ่มประสิทธิภาพท่าเสริมกำลังเนาะของ skill ที่สองนะครับ ต่อมานะครับจะมีเพิ่มคุณสมบัติผู้สังหาร สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในส่วนของ quest อื่นๆนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นกิลเนี่ยจะบวกให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับ อันสุดท้ายนะครับได้จากลิงก์น้ำหอมนะครับเลเวลสิบห้านะครับผมใส่เป็น เอ ที เค นะครับเพราะว่าเคนเซเขาจะเด่นในเรื่องของพลัง เอ ที เค นะครับ พามาดูลิงก์นะครับลิงก์ตอนนี้ผมใส่ไปแค่อันเดียวนะครับอีกอันนึงเนี่ยนะครับเอาส่วนมากนะถ้าเกิด ธรรมดาเลยที่เขาใส่กันทั่วไปเนี่ยจะเลือดเต็มนะครับบวก เอ ที เค หรือว่าค่าพลังโจมตีทั้งหมดเนี่ยนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะเป็นค่าของ เอฟ ซี เอส หรือว่า Critical ก็ได้นะอันนี้ก็อยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้นะครับก็ตัวนี้เด่นๆไป มัน boost ในเรื่องของผู้สังหารของตีกิวในเรื่องของตีกิวเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็อาจจะใส่เป็น นะครับเลือดเต็มก็ได้นะหรือว่า Critical ก็ได้นั่นเองอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลือกนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูเครื่องประดับกันนะครับ เครื่องประดับนะครับเน้น เอ ที เค เนาะก็ใส่เป็นในเรื่องของดาบไม้นะครับที่เพิ่มค่าพลังโจมตีนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีความเสียหายของท่าโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็จะเป็นเจ้าตัวของกระต่ายขาวนะครับถ้าเกิดใครมีกระต่ายทองก็ใส่กระต่ายทองมานะเออกระต่ายทองจะบวก ขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วถ้าเกิดเป็น อ่า อันนี้คืออะไรอันนี้คือเหยื่อล่าฮอลโลนะครับก็จะเป็น เอ ที เค ด้วยนะครับผมตรงนี้ นะครับใครมีกระต่ายทองก็ใส่กระต่ายทองมาได้เนาะ นะครับ ตัวลิงก์นะครับลิงก์ผมใส่เป็น ค่าโจมตีปกติเนาะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้ถ้าเกิดใครมีสอง สองอันนะนะครับ ก็ใส่มาได้แบบนี้แบบนี้จะดีมากนะครับผมอืมก็เดี๋ยวเราไป ลองกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ เคนเซเนาะ เดี๋ยวผมจะมาลองในน้ำหอมแล้วกันเนาะทุกคนอืม จะเป็นน้ำหอมปกตินะเพราะว่าน้ำหอมใหญ่เนี่ย ไม่ได้ น้ำหอมใหญ่ตีค่อนข้างจะลำบากนะครับผมอืมเรามาเล่นแค่น้ำหอมปกติก็พอนะสีม่วงเนาะนี่นะครับ นี่เคนซีไปนะครับ ตัวนี้ส่วนใหญ่เนาะก็เราจะเอาเขามาเล่นตีกิวนะครับ นะครับจะมาตีกิว นี่ อ่ะลองตีอ่ะ หลบ อันนี้ไม่ได้เร็วนะในเรื่องของการแดชเนี่ยไม่ไม่เร็วไม่ได้พิวมากนะ หลบโอเคนะครับ ก็จะปีนสี่ step ครับหนึ่งสองสามสี่นี่นะ ครั้งที่สี่ก็จะรุนแรงนะครับ มาดู skill กันบ้างนะครับถ้าหนึ่งปึ้งพุ่งไปด้านหน้านะต่อยพุ่งไปด้านหน้านะครับ ก็ skill ที่สองรู้แล้วนะเป็น super boost นะครับไม่มีอะไรมาก อ่ะมาดูที่หนึ่งที นี่ หลบก่อน โซยตีธรรมดาโซยอืมหนึ่งสอง ไปไหนหมดไปไหนหมดเอา อ่ะ skill ที่สามไม่ดี อืม skill ที่สามเหมือนทุบพื้นเนาะแล้วก็จะมีแรงดังยางออกมา skill ที่สอง super boost ไปนะครับตีปกติ เก้าหมื่นนะครับประมาณเก้าหมื่นปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ อ้าวเรื่อง <laughs> มาดู skill ที่สามนี้นะ อ่าเป็นเป็นท่าเหมือนเบ่งพลังอ่ะเออ นึกว่าซุปเปอร์ไซย่านะ <laughs> นี่นะครับพุ่งไป ตัวนี้เด่นในเรื่องของการตีธรรมดาเนาะ ปึ๊บปึ๊บมาดิมาดิ ต้องดูว่า ตัวเขาเนี่ยมีความที่คล่องแคล่วขนาดไหนสำหรับตีธรรมดาเนาะตีปกติ เออ ก็ไม่ได้แย่นะสำหรับตีธรรมดานะ อ๋อ super boost ไปทีนึงนี่ฮะ หลบก่อน อืม เดี๋ยวผมเบ่งพลังนะเออ ไง เอาเรื่อง มาดิ มานะครับ เดี๋ยว ultimate ไปหน่อย จุ้ม อีกที งั้นๆน่ะ นะ ผมว่าแอนิเมชันถ้าไม่ตายก็ไม่ได้เวอร์อะไรเนาะ นะครับไปไหนละไอ้หนุ่ม ขอต่อยทีอยู่ไหน โอเคนะครับผม สำหรับตัวละครเคนเซนะตัวนี้นะครับหน้าที่ของเขาเลยเนี่ยนะครับหลักๆเลยคือตีกิว นะครับผมหลังจากอ่าน ability เนาะก็จะเน้นไปเรื่องของตีกิวซะ มากกว่าเลยส่วนใหญ่เลยแหละนะครับอาจจะเอาไปตีหอคอยได้บ้างนะครับผมแต่หลักๆเลยเอาไว้ตีกิวนะครับเป็นตัวเอาไว้เป็นตัวละคร super boost นะครับ boost เพื่อนร่วมทีมได้นะครับแล้วก็มีในเรื่องของ skill ที่เขาสามารถที่จะทำให้ศัตรูติดพิษได้เนาะตรงนี้เนาะก็ดีนะต้องบอกเลยว่าดีนะครับอืมประมาณนั้น ก็มาดูในเรื่องของอ่า killer นะครับในสมุดกันบ้างนะว่า มีใครบ้าง ตัวตีระยะใกล้นะครับที่เป็น killer ของอ่าเขาสังหาร Hollow เนาะ นะครับ เป็นตัวตีสีแดง อืม เยอะ ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับตัวตี Hollow นะครับ ตีระยะใกล้เยอะนะ แต่ว่าของเขาเคยมันจะเด่นในเรื่องของมี super boost ด้วยไง skill ที่สองนะครับ ช่วยเพื่อนร่วมทีมได้แล้วก็ มีในเรื่องของที่เขาจะเพิ่ม อ่า damage ของผู้สังหารด้วยนะครับ มี fury ในเรื่องของฮิตโจมตีปกติด้วยก็เลยเป็นตัวที่เอาไว้ตีกิล คือตัวดีนะครับ ไว้ตีกิล ระยะใกล้นะครับ Hollow นั่นเองเนาะ แล้วก็ อ่าตัวตัวอื่นมันไม่มีแบบ skill super boost ไงส่วนมากจะเป็นตัวที่แบบทำ damage แบบ pure ๆอะไรอย่างนี้นะครับผม ประมาณนี้เนาะนะครับสำหรับการรีวิวเคนเซนะครับ ถ้าเกิดใครมีก็น่าจะได้ใช้นะครับเอาไว้ในในการตีกิลนะครับผมประมาณนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบแล้วก็สนุกสำหรับคลิปนี้ด้วยนะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ